เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้านายมาแล้วหมุนเฮลิคอปเตอร์หมุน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 เจ้านายมาแล้วหมุนหมุนหมุน
ไอ้มนุษย์มึงจะเอากับกูเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอกำลังกูแน่นี่แน่กูชนะมึงแล้วเห็นไหมไอ้มนุษย์
เอ๊ะมาร์กหน้าเท่านั้น แล้วมึงดูมันเด แม่งมันกลายไปอย่างนี้ไปเลยอ่ะ มันจำกูไม่ได้อะดูมันดิอืม เฮ้ยหนุดไปตรวจบ้านกูก่อนไปเร็วไปตรวจบ้านกูไปตรวจเดี๋ยวนี้ ไปตรวจบ้านกูก่อนเอออะไรโอ้ยมันดึงงี้ล่ะโอเคเลยฉันต้องการความช่วยเหลืออยู่ยอดมนุษย์ฉันมาแล้วมาแล้วครับคนที่หนึ่งโอเคเลยเพื่อน โอเคเลยใช่ ตัวนี้เลยใช่แต่เออ แล้วมึงอะไรเนี่ยสไปเดอร์แมนแบบไหนเนี่ยเออ เฮ้ยเพื่อน กูว่ามึงหยุดก่อนเถอะ เดี๋ยวมึงหยุดก่อน แม่มาว่ะเพื่อน เฮ้ยมึงหยุดก่อนดิ เดี๋ยว เอา กูจบกันแล้ว